นี่ ซอยจุ๊ครับ พี่น้อง ซอยจุ๊ ซอยจุ๊นี่เป็นใบกะพีนะครับ ใบกาแฟ ภาษาไทยใบกาแฟ ตอนนี้มนก็ซอยก่อน เนี่ย น้องชาย กินเลย น้องชายของมนมาจากอเมริกา มาจากประเทศนอกก็นั่น ได้เลย เปิ้ลขนหัวเลย เหมือนฝรั่งอันนั้นได้เลย <laughs> เอาเข้ามาขนหัวเขาว่าผมเนี่ยสิเนาะ จับด้วยแหละ ก็เราเมื่อไหร่เล่น ซอยแล้วก็จุ จิ้มแจ่ว กูจังอ่ะ กูจังอ่ะ
เอาว่าไข่เจียวมาฮะ คือ
จิ้มกระป๋องนะ คันที่นา อันนั้นของตีนาบ่เนี่ย ตำอ่ะ เพราะว่ากินเหล้าหรือว่าสง มันก็สงก็ อ๋อ ก็สงแล้วก็ไม่น่ะนะ เส้นไหนงืดๆ เดี๋ยวหน่อย นี่ก็ฮิตตำดูโต ตำดู เสียงดังน่ะ ลังเออ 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 กำมา กำมา คือ เอากะปิ เมื่อไหร่ใครเมื่อ แต่คิดว่าให้มีเสียงเอาเจ้า นี่วันไหน ก็หือก่อนก็เห็นอันนี้เองนั่นน่ะ แล้วก็ นี่ครับ ใส่ลงไป
หวานมาก
ถั่วยาวมาแล้วนั่นอยู่ ไอ้หอมมันสวยๆ มันก็ขมๆ คือ ดีไม่ได้มันขม
ยอดน่ะ ยอดกะปิ
เรากินก็มันพี่เราครึ่งอ่ะ ก็ไม่เห็นลาบแพงเลย เอาพี่ลาบของเจ้านั่นก็หอมหอมบ่
ใส่เอาน่ะ
อันนั้น
มาหอม
ของก็นั่นนะ อ่านมาหือน่ะ
ต้องสู้มันขี้นั่นเหมือนเนาะ มันทองแดง
ก็มันน่ะ อ่านมาหือ อันเป็นคนมา
เมืองมันพวกนั้นมัน
ซึบเข้าไปเลยครับ นี่ ใส่ก็เหยียบเลย มันย้อนต้นหอมออกไปมาหมดแล้ว ทุกแต่ใส่ข้าวซอยมัน เอาไว้อินมากว่านะ
เนี่ย
มันมีอ่ะ เพราะว่ามันหันหา ส้นแก้วนี่แหละนะ เพราะส่วนมันก็เล็กนะ เพราะส่วนผมตั้งแล้วก็มาที่ไหน ส้นกัน ก็หันว่าเอาแตกอะ
มาจ้างหามาลอยย่างกันก่อนเนาะ อันนี้ปอกไหม เนี่ย อันปอก
เจอได้
น้องดาวนะ
เดี๋ยวมีอันลำเวียงนี่นั่น
ก็มีอันของอันนั้นจะนั่งเรือหาแผน
ก็เรียกแล้วนั่น พวกเอาเชิญ พวกเชิญ
แต่คือว่าได้หลังนั้นมา
ท้องซอยจุ๊เปิ้นตับขึ้นมานะ
ตัวมันกินกับข้าวซอยเมื่อวานเนี่ย มันแบบหวานนี่แหละมั้ง เนี่ย
ก็น่ากิน กินข้าวซอย พอกินกับเราในอย่างเนี้ย เพราะว่ามันเหนียว มันหวานมากเลยครับ ลงมาใส่เด้ เฮ็ดน้ำพริกหมากนาว หมากพร้าวทั้งอันก็เลยนะ เพราะเฮ็ด บ่มักขม จังไหนนะ เปิ้นหาซื้อจังไหน บางก็หายังจังไหนนะ หลายคำปะน้อง นานๆ เขาต้องสะดอกข้างในนี่เนี่ย
มันหาที่น้ำใช่ไหม
ก็ตั้งมีนะ
เดี๋ยวเขาขายว่า
ในก็ล่างนี่เลย พวกมันก็ย้อนออกทางนี้ มันก็ปัดออกไปก่อนเลย ว่าให้ปลาหมึกสดว่าน่ะ สิส่งมันดู ปลาหมึกลิบก็ถือก็เรียกนึ่งวางๆ ก็น้ำจิ้มซีฟู้ด รสเด็ด มาใส่
อันนั้นน่ะ ตัวแม่งมันว่าปลา
ตัวเนาะ
ตัวมา
ตัวหนึ่ง พี่น้อง ก็หมดนี้ไหม คำพูดที่นึกย้อนเอาให้มาปันมากินเนี่ย มีเนื้อเผินนะใจ อ๋อ พอถามเข้ามาก็เป็นเนื้อเผินเนอะเนาะ
ต้องขอช่วย
อันย่างลงที่ปุ่น
นี่ก่อน อีก
กลางค่ำเนาะ
บ่ผี เอาว่าพวกพวกน้องมากินด้วยหาว่านะ
เปิ้นคงล็อกไก่ๆ ก็ข้าวมันหวานหวาน มันเจียมนี่
ข้างในก็หวานอยู่มา ၸႂ်ႉၵၼ်ႁၢင်ႈၼႆႉ ပတႃႇဢွၼ်ၵႂႃႇႁဵတ်းၶလိပ်ႉလွင်ႈသဵင်ႁႂ်ႈလွၵ်ႇမႃး ဢၼ်ၽွင်ႈႁႂ်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈ ၵေႃႈဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈထၢင်ႇၵေႃႈ လႆႈထၢင်ႇၵေႃႈ တႃႇတေႃႇထၢႆႇပႅပ်ႇၼၼ်ႉ တုင်ႉၼႃႈ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈၼႃႈ တုင်ႉၼႃႈ ၸွမ်းလွႆ ၽင်ၼမ်ႉၸိူင်ႉၼႆဢႃႈ။
ၵႃႈတီႈၼမ်ႉၵူင်းမၼ်းလႅပ်ႈဢႃႈ။
တေဝႃႈၵူဝ်ၽီၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ယူႇမၼ်းလႆႈယူႇ။
ၼၼ်ႉ။
ၸိမ်ႈသူမ်ႈၵေႃႈလႆႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။
ဝႆႉထၢႆႇၼႃႈ ထၢႆႇဢဝ်တၢင်းတႂ်ႈၼႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈၶိုၼ်ႈတၢင်းၼိူဝ်ၵေႃႈ ႁၢင်ႈလီၼႃႇဝႃႈ ၼမ်ႉသွမ်ႇလီလႄႈ။
ၵႂႃႇမႃး ပိၵ်ႉ သဵင်ပိၵ်ႉႁၢင်ႈႁဵင်ၼႆႉ။ ယူႇဝႃႈ ထၢႆႇၶလိပ်ႉလီၵႂႃႇ။
ၵေႃႈၵႂႃႇၵိၼ်မွၵ်ႈ 3-4 မူင်းၼႆႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈႁူႉၸၵ်းလႆႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၼင်ႈၼႂ်းတူၺ်းယူႇယဝ်ႉယဝ်ႉ။
ၵေႃႈပိုတ်ႇၵမ်းလႆႈ။
ပိူၼ်ႈယၢမ်ႈႁၼ်လႄႈၼႃႇ။
ၵမ်းၼႆႉ ၶၢႆၵႂႃႇၼႃႇ။
ယၢမ်ႈႁၼ် တေယၢမ်ႈႁၼ်ၼႂ်းၽူင်းၼၼ်ႉလႄႈ။ ၶဝ်ယၢမ်ႈႁၼ်ပိူၼ်ႈၵိၼ်ဢၼ်တီႈ
ၼၼ်ႉပိူၼ်ႈၼႆႉ လူတ်ႉတီႈတဵမ်ပိူၼ်ႈ ဢဝ်ၶီႈၽဵင်းသႂ်ႇမႃးၼႃႇၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ၼမ်ႉၶီႈၽဵင်းၼႆႉ ၼမ်ႉၸိမ်ႈၼၼ်ႉ။ ဢဝ်သႃႇၽူႈၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ဝႃႈမၼ်းႁွမ်ၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ ဢဝ်မႃးၽုၵ်ႇၼၼ်ႉ မီးယူႇၸပ်းယူႇ။
ယင်း
ဢဝ်သႃႇၽူႈ
မီးဢႃႈ။
ဢဝ်မႃး ဢဝ်မႃးလူၺ်ႈသွင်သၢမ်မႃးလူၺ်ႈ ၼင်ႇ ဢၼ်ယူႇမႃး မႃးၶူမ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ တၢင်း မႃးသူမ်ႈဝႆႉဢႃႈ။
ၶႆႇမႃးတိူမ်းၼေႃႈ။
ၸဝ်ႈမႄႈၵေႃႈ တိုၼ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းမႃး
မီးၵေႃႈ ၸမ်မႃးၼႆႉ။
ၸႂ်ႈ မီးၼႃႇ ႁႂ်ႈၵေႃႈ မီးလုၵ်ႈၼႃႇ။
မိူဝ်ႈႁၼ်တီႈဝၢၼ်ႈမိူဝ်ႈဝႃး ၸႂ်မၼ်းတႄႉၵေႃႈလဵဝ်ၼႃႇ။ ၸႂ်မႃးၵေႃႈပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၵၼ် ၼႆႉမၼ်းလႅပ်ႈမိူၼ်ၸိူင်ႉပဵၼ်ပီႈလူင်ဝႃႈၼႆႉ ၼႂ်းၵၢၼ်လဵင်ႉၼွင်ႉၼႃႇ လၢႆးဢဝ်ထဝ်ႈလမ်ယဝ်ႉ။
ၵေႃႈလိုမ်းလၢႆလႄႈ မီးၵူၼ်းမႃးပွၵ်ႈ ပုင်ႇမႃးႁႂ်ႈၽၢင်ႁႂ်ႈ မိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉ။
ၵေႃႈလီမိူဝ်ႈၽၢင်
မႃးၶဵဝ်ႈမႃးလီၼႃႇ ၵေႃႈၸၢမ်းတူၺ်းလူး ၼႃႇၼႃႇၼႆဝႃႈ။ ႁႃး ပွၵ်ႈၵၼ်ၼႃႇ ႁႂ်ႈ ၼေႃႈ ယူႇပုၼ်ႉႁဝ်းႁဵတ်းၶလိပ်ႉၼႃႇလူင် ထၢႆႇၵၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ တီႈတွင်ႈတူၺ်းႁၢင်ႈသီၼႃႇ တတ်းၼႃႇ။
ထၢႆႇပွင်ႇဢၼ်တီႈဝၢၼ်ႈၼႃႇ။
ၵေႃႈထၢႆႇလႆႈ 10 မိၼိတ်ႉ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈၵေႃႈ တႄႇလႄႈ ၸၢၵ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၼႃႇ ၼႃႇ อี
อย่างว่าจื้อ
อันนี้หอมหนักเลย
ယႃႈမႃးပူႇ။
ဢေႃႈ
ဢဝ်မႃး
တူၼ်ႈၶီႈၵၢၼ်ႇၼႆႉဝႃႈၼႃႇ။ တူၼ်ႈၶီႈၵၢၼ်ႇၼႃႇ။
ၸႂ်ႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၶၢင်ႈဢႃႈ။
หอม หอม
หอมၼႃႇ။
เดี๋ยวก็ไม่จงหอม จงหอมอ่ะ
ဢဝ်မႃးၸူင်ႁွမ်တၢင်းလင်ႁိူၼ်းႁဝ်းၸႂ်ႈၼႃႇ။
ယင်းၶူမ်ၼႃႇ ဝႃႈမေႃႈမႃးဝႃႈ။ မၼ်းလိပ်းလႄႈၵေႃႈ ၵိၼ်တိၵ်းတိၵ်းမၼ်း။
ႁႃသိုဝ်ႉတဝ်ႈ
ၼႆႉၵေႃႈမႆႈဝႃႈ တဝ်ႈႁႃၶိုၼ်း ပေႃးၼႆဝႆႉၼႃႇ မိူဝ်ႈၵႆႈၶူၼ်ႉႁႃတူၺ်းလႄႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈၵႂႃႇယူႇၵေႃႈ ထဝ်ႈၼိုင်ႈၵေႃႈ တူၺ်းႁၼ်တူင်ႇဢဝ်တူၺ်း ပေႃးလုင်းၼၼ်ႉလႅင်း မိူၼ်ၼင်ႇ မီးလုၵ်ႈမီးလၢင်းမႃး ထဝ်ႈမႃးၼႆႉ ၶိုၼ်းၶူၼ်ႉႁႃပူင်ႁႃ မၼ်းႁၢႆလႆႈၼႃႇ ပေႃးဢဝ်လူင်းၼႃႇ။
မၼ်းၸင်ႇဝႃႈ ၽူင်းမီးမူၼ်းၵွႆၵႂႃႇ မၼ်းၶိုၼ်းၶဝ်ႈလႆႈမူတ်းၼႃႇ ၵဝ်ႇၼႆႉ။
ၵေႃႈဢဝ်ဝႆႉလႆႈလႆႈၽႅဝ်။ ႁဝ်းလႆႈသႃၶႃၼႆႉ ပေႃးမီးလိူတ်ႈၼႆႉ မီးသင် သွႆးသွႆးသွႆးၵေႃႈ ၵီႈယၢင်ႇၼႆႉ ၼိုင်ႈမွၵ်ႈ တၢၼ်ႇၼႃႈၵေႃႈ ႁႃယဵင်ႈ ႁႃယဵင်ႈ တၢၼ်ႇၼႃႈၵေႃႈ
ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼမ်ႉၽၵ်းဢုင်ႇ ပေႃးမီးမူၼ်းႁဵတ်း ဝၼ်းၼၼ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇလၢတ်ႈၼႃႇ ပီႈပႃး မၼ်းဢမ်ႇလၢတ်ႈၼႃႇ ဝႃႈမီးမူၼ်းႁဵတ်းၼႆႉ ဝၢၼ် ဝၢၼ်ၼႆႉ ယႃႇမီးႁဵတ်းတႄႉတႄႉၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းဝၢၼ်တႄႉလႄႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလၢတ်ႈၼႃႇ ပဵၼ်ၼႃႇ။
မၼ်းၵေႃႈႁႂ်ႈမိူဝ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃး မၼ်းပဵၼ်လၢႆပဵၼ်လွၵ်း မႃးၵိၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢေႃႈ မိူဝ်ႈၵေႃႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ လိူဝ်ၼမ်ၼမ်။
ပဵၼ်ၵေႃႈ ၶူတ်ႉမႃးၼႆႉၼႃႇ မၼ်းဝၢၼ်လူင် ၼေႃႈ ၵိၼ်ၵေႃႈမိူဝ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ
မၼ်းႁဵတ်းၵေႃႈ မၼ်းတဵမ်ၼမ်ႉတဵမ်ထၢင် ၶႅဝ်ႈၼေႃႈ ၵိၼ် ၵူၼ်းၼင်ႇၶိုၼ်းၼႃႇ။
ႁူဝ်ၶႆႈၶိုၼ်ႈ ၶႆႈၶိုၼ်ႈၼႃႇ။
မၼ်းသမ်ႉမီးထႅင်ႈတူၺ်း ၼမ်ႉၽၵ်းၵေႃႈလႄႈ တေဝႃႈ ႁဝ်းလိုမ်းသမ်ႉမီးၼႃႇ။
မၼ်းၵေႃႈတေၵိၼ်လႆႈ။ မိူဝ်ႈၵႆႈ မိူဝ်ႈဝႃး မၼ်း
လႄႈ ထႃႈပဵၼ်ၼိူဝ်ႉသိုဝ်ႈလူင် ၼိူဝ်ႉသိုဝ်ႈႁွင်ႉႁႆႈၶႅၼ်းၼႃႇ ဝၢၼ်ၼႃႇ ၸိူင်ႉၼၼ် မၼ်းၼႃႇ ၸၢမ်းလႄႈ။
ၼိူဝ်ႉသိုဝ်ႈႁွင်ႉႁႆႈ။
ၼိူဝ်ႉယွၼ်ႇၼႃႇ မၼ်းတေပႅပ်ႇဝႃႈ ၵုပ်ႉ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  ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ လႄႈပဵၼ်ၼိူဝ်ႉတဵၼ်ႇမၼ်းၶႅၼ်းဝၢၼ် ဢလူဝ်း ၽၢႆႇၽၢႆႇၵူၼ်းၼႃႇ။
မၼ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။
ၼႆႉပဵၼ်ၼိူဝ်ႉတိၼ်မၼ်း လႅင်ၼဵဝ်ထၢမ်လူၺ်ႈလႄႈ။ မၼ်းၵိၼ်လႄႈမၼ်းႁွမ် မၼ်းဝၢၼ်။ မၼ်းၸႃႉၶႆႈလႄႈ မၼ်းၸဵဝ်းႁိုဝ် ပေႃးယၢင်ႇၼိူဝ်ႉယွၼ်ႇမႃး ၼိူဝ်ႉယွၼ်ႇၼၼ်ႉ သိုဝ်ႉမၼ်းၵွပ်ႇၼႃႇ ၶဝ်ဝႃႈ ၼိူဝ်ႉၸိူင်ႉၼိူဝ်ႉမူသၢမ်ၸၼ်ႉ တႄႇဝႃႈမၼ်းဝူဝ်း ၶိုၼ်းလူင်းမႃးႁႂ်ႈၼႆ သုတ်းယွတ်ႈလႄႈ သုတ်းယွတ်ႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ မုၼ်းတေလႃးပီႈၼွင်ႉပႆၵွၼ်ႇၼႃႇၶႃႈ သမ်လပ်းၶလိပ်ႉ ซอยจุ๊นะครับ กับน้องชายคนใหม่ของเรานะครับ พี่น้อง ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนะ ขอสัมผัสภาษาไทยยังไม่ได้ ขอบคุณครับ